สุดหล่อครับวันนี้มาในลุคยีนยังไงคะแบบ
ครับ
หนุ่มยีนค่ะ
วันนี้มิกมากับแบรนด์ฮาร่าครับ
อ่ะ
เออ
อันนี้เป็นเอ่อ basic ยีนของฮาร่าครับ ก็จะเป็นแบบทรงสบายๆนะครับผมเอ่อใส่
เออ
match ได้กับเสื้อทุกแบบทุกสไตล์ครับ
อืม เสน่ห์ของฮาร่าค่ะเสน่ห์ของยีนพี่มิกคิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของมัน
ที่ผมชอบคือความคลาสสิกครับ
ค่ะ
ความคลาสสิกของฮาร่าที่อยู่คู่กับคนไทยมานานนะครับผม แล้วก็เวลาเราใส่แล้วเนี่ยเน้นของความสบายความเอ่อเขาเรียกว่า
อืม
match กับทุกลุคอันนี้คือเป็นเป็นเป็นสูตรของฮาร่าเขาคือ ฮาร่าสามารถ match ได้กับ ทุกๆชุดที่เราจะใส่เวลาไปงาน
อ่า
ถ้าเป็นพี่มิกเอง item กันตายถ้าแบบมีกางเกงกับแจ็คเก็ตจะเลือกหยิบอะไรคะถ้าวันนั้นแบบกันตายสุด
มีสองชิ้น
เลือกหยิบกางเกงครับ
ๆเอ
อ่า
เพราะว่าถ้าถ้าเราเลือกกางเกงก่อนได้เนี่ยเสื้อก็ไม่ยากแล้ว
อ เออ
อ่า อาจจะใส่เสื้อกล้ามก็ได้
เสื้อกบางทีก็ไม่ต้องใส่เสื้อก็ได้
เออ
เออ นี่ล่ะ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 
เราเล่นเราเล่น
เออ
เออ
อาฝากเปิดสำหรับใครที่รักยีนหรือว่าสนใจในแฟชั่นยีนอะไรอย่างเงี้ยกับงานนี้ค่ะ
ค่ะเออ
ครับผมก็งาน Super Jeans Week สองพันยี่สิบห้านะครับผมตอนนี้ก็จัดที่ฟิวเจอร์รังสิตนะฮะใครที่สนใจงานนี้นะครับก็มาได้ครับเพราะว่าภายในงานก็จะมีบูธกิจกรรมเยอะมากนะครับผมโดยเฉพาะบูธของฮาร่านะฮะเพราะว่ามีเสื้อซื้อสองแถมหนึ่งนะครับมีเสื้อกันหนาว
เอา ทะเลขาวมาก
hood แบบราคาพิเศษนะครับรวมไปถึงในบูธก็จะมีลดราคาสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับฝากด้วยครับ
โอเคอ่ะพี่มิกล่าสุดโดนแซวว่า ทะเลสว่างมากทะเลมันขาวขาว
เออ
น้ำมันใสปิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออ
แสงสวยครับ
ดูน้ำเหรอ
<laughs>
แสงแสงสวยครับแสงสวยแดดมันสะท้อนกับน้ำแล้วผมเด้งขึ้นมามันก็เลย
อ๋อ อ๋
เอ
ทำให้มันขัด
อ
อ
ผิวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ มันมันมันไม่ได้เกี่ยวกับเออ body เราเนาะมันเป็นแค่ธรรมชาติ
ใช่เพราะรูปนั้นไม่ได้ถอดเสื้อ
เออ
เออโชว์นิดๆหน่อยๆ
ได้อ่านคอมเมนต์ต่างๆไหมคะที่พอแบบ
เออ
เออลงไปแล้วแบบ
หลายคนคิด
มีครับมีมี
ส่วนใหญ่คอมเมนต์จะไปในทิศทางไหนคะ
เออ
ก็ก็เป็นที่ทางชม
เออ
อ่า
เพราะว่าไม่อ่านคอมเมนต์อะไรข้ามไปเลย
ชม
จริงเหรอเพราะว่าเข้าไปดูมันไม่ได้แบบมีคำนะมันมีแต่ไฟ
เออ
เออแซ่บอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็งงเหมือนกัน ไม่แต่เขาก็เขาก็คงชมว่าองค์รวมมันสวยมัน
เออ
มันออกมาดูสว่างสบายตาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราสงสัยไหมเราไปทะเลมีน้ำทำไมแต่
มีไฟลุก
คนคอมเมนต์แต่ไฟ
เออ
ไฟลุกเดือดอะไร
โอ้นั่นน่ะสินะผมก็ไม่เข้าใจ ว่าอันนี้ ผมว่าเขาน่าจะแบบ อยากให้มันร้อนเหมือนอากาศ
อ๋อ
อ่า
หรือว่าในภาพมันก็ร้อนอยู่
เออ
แล้วตัวมิคิดว่าตัวเองแซ่บพอตัวไหมครับเขาถึงส่งไฟคอมเมนต์ให้เราขนาดนั้น
เออ
ก็นิดหน่อยครับ
เออ
เออ
ไม่ตกใช่ไหมสำหรับเราดีกรีในความแซ่บของเรา
มีมีบ้างครับ
เออ
เออ
มีบ้างครับผม
มัน มัน
เออ
ไม่แต่ตอนนี้มันมัน
พยายามใช้คำให้มันดี
ไม่ใช่ว่าเป็นคนส่งไฟมาใช่ไหม
เออ
อ่า แอคแอคหลุมแอคหลุม
เออ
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 พอพอมันจะเข้าช่วง summer อะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบโปรเจกต์อะไรแบบ จะได้เห็นความแซ่บบ้างไหมแบบ
ก็
ร่างทองอะไรอย่างเงี้ย
ความความจริงที่เราลงใน ไอ จี ครับอันนี้มันก็แค่เป็นส่วนหนึ่งครับเพราะว่าเราไปถ่ายเซอร์ราวกับพี่ตู้ครับ
เออ เอ
อืม
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวอีกอีกเร็วๆนี้ครับจะได้เห็นภาพจริงๆที่จะออกมาว่าแบบมีมีภาพไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ อ่า
มันจะขนาดไหนคะต้องเตรียมแว่นดำไว้กันแสงความสว่างวับวาบไหมคะ
เออ เออ
คือมันจะพุ่งออกมาจากโทรศัพท์
พุ่งคือน้ำลาย นี่คือน้ำลายหกน้ำลายหกอะไรอย่างงี้เปล่า
เออ เออ
ก็มีภาพที่โอเคแบบมันก็ว่าวิวนิดหน่อยด้วยเหมือนกัน
เออ
รุ่นเรา
อะไรเงี้ย
เออ
มีครับมีครับเพราะว่ามันมันมันเป็นการถ่ายที่มาลดีฟ
อ๋อ
อ่า
มันก็ต้องโอเคมันก็ต้องแบบเล่นน้ำก็ต้องมีถอดเสื้อบ้าง
เออ เออ เอ
ตอนแรกคิด
อุ้ยต้องต้องถอดเสื้อเลยเหรอคะ
อ อื
กลัวจังเลย
ม
ถ้าคิดว่ามีคืนกำไรให้กับแฟนๆเพราะว่าแบบนานๆทีจะได้เห็นแต่จริงๆแล้วตั้งใจถอดเพื่องานถูกไหม
อ่า
เพื่องานครับ
อ่า
เออ แล้วคืนกำไรด้วยไหม
ก็ก็เต็มที่เพื่อแฟนๆด้วยเหมือนกันนะ
เออ
ในตัวงานกับตัวที่ลงล่าสุดเนี่ย
อันไหน
อันไหนมันเออมัน
เวอร์ชันไหน
แซ่บกว่ากัน
เวอร์ชันไหนคะ
ว่าหรือแค่ในตัว
อันหรืออันนี้แค่เป็นออเดิร์ฟ
เป็นน้ำจิ้ม
ในงานแซ่บกว่าครับ
อ่
อ่
เออ
า
า
เหงื่อตกเลยนะ
เหงื่อตกแล้ว
เหงื่อเหงื่อตกให้เรานะ
จะมีอะไรเหลือบ้างในงานที่จะลง
อืม อาจจะมีบางชิ้นที่ต้องใส่อยู่ครับ
อ่
อ่า
เออ
ก็คือแว่นตา
า
แว่นตา
แว่นตาอันเดียว
หรืออาจจะหมวก
เออ อ่า
อ่า
พอ
เอออันนี้ก็รอให้เราติดตามกับคอลเลกชันนี้เนาะ
รอติดตามรอติดตามอ่ะอีกเรื่องนึงค่ะพี่มิกอัปเดตธุรกิจธุรกิจของเราหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้างร้านก๋วยเตี๋ยวเอ่ยอะไรเอ่ย
อ๋อครับ ร้านก๋วย
เวลามีจำกัดค่ะ
ไม่
ร้านร้านก๋วยเตี๋ยวก็ดีครับดีครับก็ขอบคุณแฟนๆที่คอยแบบให้ให้ให้กระแสตอบรับที่ดีมากมาตลอดนะครับผมแล้วก็ตอนนี้
อืม
อาจจะมีการขยับขยายหรืออะไรกำลังดูอยู่ครับไม่แน่อาจจะเป็นที่เขาใหญ่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่เรามีที่อยู่
อืม อ่าก็คือตอนนี้เล็งจะเปิดสาขาใหม่ใช่ไหมคะ
มีความอยากอยู่ครับมีความอยาก
อืมแต่
เพราะช่วงนี้เขาเป็นห่วงกับเรื่องของเศรษฐกิจการจับจ่าย
พิษเศรษฐกิจอืมเศรษฐกิจ
อ๋อ
กับการเปิดธุรกิจช่วงนี้
กระทบบ้างไหมคะร้านเรา
ผมว่าผมโชคดีที่ของผมเป็นเป็นธุรกิจอาหาร
อืม
คนก็เลยแบบมันมันมันเป็นอาหารที่มันต้องทานทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ของผมมันเป็นอาหารที่ทุกคนสามารถจับต้องได้
อ่า อ่
อ่า
ใช่ครับมันเป็นอาหารแบบระดับกลางๆก็เลยค่อนข้างที่จะโอเคครับ
า อืม อืมก็คือยอดขายอะไรก็ยังปกติอยู่ไม่ยังไม่ได้มีการลดลงใช่ไหมคะอืม
ก็ยังปกติครับ ใช่ครับใช่
ต้องมีการใช้โซเชียลมีการไลฟ์อะไรเพิ่มเติมไหมครับเพราะช่วงนี้กระแสไลฟ์กำลังมา
เอาโซเชียลมาช่วย
ต้องต้องทำด้วยเหมือนกันฮะต้องทำด้วยเหมือนกันครับก็มีแบบมีไลฟ์ชวนแฟนๆหรือลูกค้ามาทานก๋วยเตี๋ยวของเราอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะแบบมีมีโปรโมชั่นสิ้นปีให้กับลูกค้าสำหรับสำหรับลูกค้าประจำหรือว่าลูกค้าใหม่ที่จะมาทานด้วยอะไรเงี้ย
เออ อืม อ่า
เรียกว่าประคองได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้มิกก็เคยมีปัญหาเกี่ยวกับด้านนี้แต่ว่าคิดว่าคราวนี้เอาอยู่ใช่ไหม
อืม
คราวนี้ค่อนข้างวางแผนมาพอสมควรครับแล้วก็แล้วก็จากที่ผ่านมามันก็ยังค่อนข้างดี
อืม อ่า
อย่างที่มองไว้คืออยากได้ทำเลประมาณไหน
เอ่อที่มองเอาไว้ณตอนนี้เนี่ยเอ่อที่เขาใหญ่ของเรามันมีที่อยู่แล้ว
อ่า
ก็อาจไม่ไม่แน่อาจจะเป็นที่นั่น
อ่าก็คือที่มิกเมลเทนไหมคะ
ใช่ครับที่บิ๊กเมาน์เทน
ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเกิดขึ้นที่มิกเมลเทน
อุ้ย
อาจจะนะ
อาจจะเออ
อ่า ไปแวะชิมกันเลยไปดูคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็แวะด้วย
ใครไปดูคอนเสิร์ตใครไปเที่ยวเขาใหญ่ก็ไปแวะชิมกัน
เออ
อ่
ได้เออ
เอ
า
ตอน
อ
แบบเดี๋ยวเพื่ออากาศหนาวๆปีใหม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆให้มันชุ่มชื่น
เออ เออเอออยากเจอพ่อค้าหล่อก็ไปที่นั่น
เออ
เดี๋ยวผมรอต้อนรับอยู่ครับ
เอ
อย่างเรื่องที่ concern ในยุคนี้ค่ะ
อ
การลงธุรกิจใหม่กับยุคเศรษฐกิจแบบนี้ต้องต้องมีการระวังเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะพี่มิก
อืมระวังเหรอฮะผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเรื่องการลงทุนเนี่ยแหละครับ
อืม อืม
ผมว่าอะไรที่ที่มันใหญ่มากอ่ะเราต้องวางแผนดีๆหน่อยครับเพราะว่าเราบางทีเราคาดเดาไม่ได้ว่ามันมันจะโอเคไหมมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องค่อยๆค่อยๆศึกษาแล้วค่อยๆทำการบ้านเยอะๆครับ
เออ อืม
โอเค